สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอ่อน มา นอนหน้า ใส่กับเนาะพี่น้องมากับสุสดีมเบาปานเบาพวงมียายเลี้ยงพ่อใหญ่ดอนเนาะ แต่สุสาวอ่อนนะขี่รถจักรมาก่อนกับสุสดีมเบาปานเบาพวงนะขี่รถจักรมาก่อนพ่อใหญ่ดอนกับมียายเลี้ยงขี่รถมาตามดังเนาะพี่น้องขี่รถไถเนาะ เดี๋ยวหาแนวมาใส่กับคุยคุดกับปูคุดกับปูหรือว่าใส่กับนะพวก เดี๋ยวหาคุดกับปูกับพี่น้องมันคำแหละ คือว่า คำไว้พี่น้องเอ้ยยามนี้นะ บ่พวกกำลังเลาะหา คุดกับปูจ้า นอนหน้าได้พี่น้องอากาศหนาวๆมื้อนี้ก็เด้ที่เย็นเย็น ได้จักโตแล้ว ได้สองโตกูแต่เฮิงที่จะดีมากก็ได้สองโต กระเป๋าสีชมพู บ่พวงยางปลายางไว้ไว้ บ่พวงบ่พวงว่าหามเบาเกี่ยวกับกับเด้อมันมันสิบ่มานเพิ่นว่าก็เลยบ่ว่าเอา จักใส่เพิ่นไปซะแล้วพี่น้อง เฮ้ย พุทธาเหยื่อใส่กับแล้วจ้า เหยื่อของเรามื้อนี้ก็คือกระปู มันใส่แนวอื่นได้บ่บ่พวง ที่บ่แม่นกระปูน่ะ
บ่ได้ลองนะ
<laughs> มากล้วยก็ใส่ได้แม่นบ่ เดี๋ยวข่อยหาอันนี้ก็ถุงยางมีได้หักตีนหักขาหน่อยเด้อ ใส่ถุงยาง แป๊บนึงเด้อบ่พวกเอาถุงนี้ออกก่อน ในกระเป๋าพี่น้อง ซื้อมีมาไว้กับอันนั้น มีกับนมพี่น้องคนละกล่องกับบ่พวก หักตีนหักหักอันนั้นมันก็มันกับจ้อตีนขาดแหละ โอ้ไปละตัวหนึงพี่น้อง บ่อยถือผ้าบ่อยผ้าก็ถือกระถางมาบ่ว่าเอาใส่รถไถนำพ่อใหญ่ดอนเบิดเนาะ พ่อบอกคือสิมีปลาแห้งตัวนี้ ขุดไปขุดมาว่าได้กบนะ <laughs> ตื่น
จาก
ขึ้นมาแล้วค่ะ จักโตจังพ่อกลับนะ ใส่กลับละโตบุญมา ตัวหนึ่งสองลัง เปื่อนก็เปื่อนเลยไหนมาให้มานานเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เห็นละ <laughs> อ้าว ตัวติดหนึ่ง
ก็พูดมา
ปูยำนี่มันแล้วแหละ
เลย
หูสองหูสองหูกูดะ กบ กระปูคือเก่าละ กระปูอะ ก็หูแปลกเลยวะ
จ้ะ
ผมก็หูแปลกเลยน่ะ กบโอเค กะลาแต่กบ
อืม ไม่ปูว่า เลย
เอาเสียมซับลองมึงอย่าไปจกนะ
ได้
หูแบบเป็นแฟนเลยพี่น้องแบบนี่คือบดซับแก่ๆเพื่อ หูแปะกวงๆออก บ่ออกก็ยังโมเมนแหละนั่น
อืม
โอ้เราเรียนออกมาเด้อ
โอ้
พ่วง
ได้
อันตรายนะงูป่าใครอยู่ดอกยันเป็นงูเห่าอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
ไม่พึ่งนะ ว่าให้ดู ก็เป็น ก็ลงตัวอ่ะ ใช่ นี่
คือหลายหูเดี๋ยววะ
ก็หูเลย
สามหู ฮะโอ้กระปูกระปูครบข่อย <laughs> เออบ่พอเอางามออกแล้ว ตกใจ ได้บ่ ยกไปตัวตีเด้อ
อืม
หูน่ะของใจวันหูเพื่อบ่
นี่เป็นยังไง
เอางามออกละ โอ้คือสีหนาวอย่างนี้เป็นพ้นที่ตกบ่
ไอ้กุ้งไง
ใส่กุ้ง
พอไปวันนี้แล้ว
<laughs> ว่าพวงว่าหามเบายัง มันสิบ่มามันสิบ่เฮงปังๆค่ะ
จะเรียนก็
บ่เป็นเรื่องครับพ่อ คู่แถวนี้มันตื่นหาม นี่บ่เบิดดอกถ้าใช้เบิดก็บ่เบิดแหละ
โอ้บูมี
ปูตัวใหญ่ตัวแม่บ่
อ่ะ
ไปเบิ่งดู
ดีนะ
งามเลยว่ะ
อ่าอย่างนี้
ถึงบ่
อืม โอ้
ตัวสิได้ยังไงแต่ละตัวเนาะจ้ะเนาะ
โอ้
นี่ของเวิงเวิงอันสิถึงแหละนะ
โอ้ อืม
บ่ถึงว่ะ
อืม อืม กระเป๋า
เลิกบ่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนแหละ
เอ๊ะพี่น้องผู้เลิกๆอู้ตัวหมวกข้างแห้งเลย
อืม อ่าสีนี้เนาะ เนี่ยสีอีทเนี่ย
คือสิมันคักแต่พี่น้องแต่อันเนี้ยเฮาสิไปใส่กับ
มันคักอยู่เนี่ย
อู้ตัวใหญ่เลยว่ะ อืมไปขายตัวในเมืองตัวหาพันบ่เลย
เรื่อง เออ
ขายอยู่ตลาด
ใหญ่นะ
ไปขายอยู่ตลาดเขาอ่อนว่า ตัวละหาพันบ่ได้จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
เหยื่อเฮาได้ อุดเหยื่อมาได้เรียบร้อยแล้วจ้า นี่เนาะ บ่พวกมันก็สิใส่กระปูแล้วก็กับอ่า ก็เอิ้นหยังห้ำ ห้ำแล้วก็มีหมักกล้วยบ่พวกมันสิลองใส่เบิ่งเนาะ ซอสมาใส่กับพานพวกจ้า
หัวตัว ล้างแหลกออกมา
อย่าเว้าบ่ห่วงเว้าเลยอือ เอามาเบิ่งนำพี่ วิธีใส่กับ หมูกับนะคะเอาขี้เมียง นี่ นี่เนาะเฮาก็สิใส่กับปูแบบนี้เลยจ้า เอาพวกมันสิใส่กับปู กับหาง ใส่เป็นตัวเลยบ่
ตัวแล้ว โอ้ยห้าม
ไม้ไม้ไว้ในเด้อ
ไม้ได้อันนี้แหละ
ฮะ
ตีดอก
<laughs> มาว่ากลับบ่เห็น
ตีดอก คือเขาไว้เด้อ
อ้าวจื้อสอนก็บ่จื้อแล้วสิก็สิจื้อแต่อันหมองคันนี่มันก็จื้อง่ายอยู่
จะได้เรื่องเลย แล้วก็เอา อะไร เป็นไง
อ้ามันขานี่เลย ได้อยู่มั้ย เออมันต้องแงงขึ้น
ลอง
ลองมาจ้ะ อย่าถือมือตัวเองด้วยนะ
โอ้ ลงมือ เปิดที่อย่างเงี้ย
หลังที่สาม
ลองใส่มากล้วยลองหมูอ่ะ
หลังที่สามมาพวดมาสิลองใส่มะกล้วยลองใส่โล
ฮะ
เฮ้ยว่าจะบ่อยากเสี่ยงว่ะ อ่ะหลังที่สามใส่กระปูซะก่อนจ้ะ มีฮอนดอกนะใส่อยู่บ่
โอ้
<laughs> เป็นสีแค่แล้วมันกินนะเห็นน่ะ
อะไร
อุ้ยมันนะ
มันเด็ดอยู่เลย
เดี๋ยวสอนสิลองใส่
เลย พาอยู่ท่านออก
ได้บ่ ใส่หมองได้ก็จื้อให้เด้อ
บ่ตี โอ้เนี่ย จืด
กระเป๋าเราเนี่ย ของใช้อยู่เตียงเลยซื้อมานำจ้ะ
ปลาที่งามเลย ปลาบึง
เบิ่งสิลองใส่
ปลาพื้นงามเนาะคนบ่งาม
เอาใส่ได้ได้ไปใส่ก่อน มาพวง
โอ้ปลานี่เต็มเนาะ
มาพวงมาสาธิตนะเอาตัวหน่อยบ่
อ่ะ นี่ตัวน้อยใส่ตัวน้อย
เอานี่ก็ได้เนาะ
อ่ะ หัดเนี่ยนะ
ใส่นี่มาหน่อยเนี่ยพี่
เราเสียบใช่
จะอ่อนกับครั้งแรกคือกัน
เสียบอ่า
นี่บ่
หางเลย
อีตัวเองเลยวะ นี่วะ
เออ ผมลงเออ
โอ้โหเสียงเลยเสียงฮีมือตัวเองเลยอ่ะผมมันบ่เทิงเลยนะ
ฮะ
เออ
เห็นนะ บ่เฮ็ดมินก็ได้
ได้บ่
ตายานก็เออ เท่านั้นละ
ใส่เลยนี่บ่
เออใส่แน่
นี่เนาะ
เออแล้วแต่
เดี๋ยวแต่เอาบ่ว่าเฮ้ยถือไว้เด้อล้างนี่ของสะอ่อน
ใส่เลย
โหอยู่บ่นี่
โอ้ย
สะอ่อนก็หาก็เคยใส่
โอ้ยโอ้ยคอยได้ดีมือตัวเองเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวจุง
ไปบัดนี้
ไป บ่พวง บ่พวงไรสะอ่อนอันไปเอากับเพิ่นถิ่มไว้เพิ่นว่ามันหลายโพดเพิ่นถิ่มไว้ในข้างหน้าอยู่พูน เพิ่นคิดว่าทางนี้มันบ่มีหม่องใส่หลายเพิ่นก็เลยถิ่มปัญญาเมื่อสิเอาเพิ่นว่าบัดแล้วเพิ่นว่าให้สะอ่อนยามเอาคือเก่าไกลๆนะ กลับเฮา ผู้บ่พวงสิพวก ไกลละ เมื่อยละอู้ในป่านะ พี่น้องป้าขอน ก็บอกว่าน้ำ เอ้อ โอ้ เขาจะคูดให้เพียนเฮ็ดแหวบ่ นี่นะ
แล้วเนี่ยป่า
ปลาเบิ่นนะ
อืม
เรือจากลัง เรือจากลังฝะ
เหลือหลายอยู่
เอามาสีลังตัวเก่าเรือจากลังซะ
อยู่หลังเก่าแล้ว อ๋อ เจ็ดแปดลังเข้าใจ เหลือแปด
คนตัวใหญ่บ่บ่อย
เหลือแปดหลังเนาะ อุ้ยปลาพื้ใช่ไหม
บ่พวกบ่อยากให้สะอ่อนใส่ สะอ่อนสิขอใส่อยู่สะสามหลัง
ใส่ไปเรื่อยๆลังหนึ่ง
โอเค
เหลือสอง <laughs> ปูไตออกห้างมาได้นะ มากล้วยก็มาเอาไปใส่ทางนี้บ่ได้ใส่อย่างเงี้ย ลองใส่มากล้วยลองเบิ่งว่าพิสูจน์นะ
ก็คือบ่ หนูนาบ่กินกล้วย
เอาเอา พวกนั้นนะ ว่า
หอยคนมันก็จะเอานี่บ่ ในพวกเขาจะไม้เยอะแล้วเนาะ
ก็จะใส่กลับ
จะบ่ดูมันก็จะใส่บ่
ใส่ถึงแล้วเฮ้ยแต่บนไม้ เออก็จะเอาไม้เลย
แบบเขาจะเอาไม้เขาเจ้าก็ใส่กราฟคือกันล่ะ
อืม
พี่น้องเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิเอาถุงยางไม้ไว้
ใส่โตก็จะ อย่าลงเลย มันเป็นป่าเลย
มันเป็นปลาผือ
มันชิ้นบ่มื้อนี้วะ
อืม บ่มันสินนะจ๊ะ ใส่กลับไปว่าวันศีลเอ้ย
โยเห็นเห็นตีก่อ
เขาจะปลูกเครื่องได้แล้วพี่น้องทางนี้
เต็มเลย โอ้เต็ม
เขาจะอยู่มายามของเราจะบอก
ซาอุ
ยามเขาเนี่ยมีอากาศโมไปก็พอเนาะ บางคนนะพี่น้องเอ้ย แบบ โอ้
จากบ้านนี่วะ
ปลูกไฟอยู่ซะเขาจะขึ้นจุด
ไผ่วะ อยู่ไร่บ้าง
เออซ้ำเลยนะ
โอ้ ที่เอาไป ไม้นะ
เด้ เย
อืม้
พี่น้องนี่ที่สุดบ่พวกให้อ่อนใจ ว่าอยากให้เขาใส่ยังเป็นเบีย
อืม หลังที่สองบาทนี่
นับได้ว่าซ้ำหลังก็คือซ้ำหลังคนนะ
อ่า
กระปูในบี้บ่เนี่ย
อ่า ดีเครื่องมาก
นี่จ้าเบิ่งพี่
อย่างก็ปูบ่พอเนาะ
เอานี่ขึ้นบ่
อ่า
เอาทางไงเนาะโอ้ยสะอ่อนก็บ่เคยใส่แต่อยากใส่
เสียทั้งใดก็ได้
เขียวดิ
อืม
แข็งแต่ว่า บ่อยาก <laughs> บ่อยากคิดว่ามันสิเห็นมือตัวเองแห้งเลย ใส่บินอยู่บ่
แต่ใส่ได้ส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น ยามันดีมืออะ
ครึ่งไว้ก่อนจะโห้ยซะก่อน
อืม
อย่าผัดโห้ยว่าปอก อุ้ยเด็กแม่ดีดีแต่ครึ่งไว้
เดี๋ยวตัวบีบัดนี้มัน
พ่อบอก
อืม เดี๋ยวดอนมา
อุ้ยพวง
อยู่แต่ก็โลแล้วของ ย้ายขึ้นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วอันนี้นะ
แหน่มันดูดล่ะ
ฝากก่อนใจเย็นใจเย็น
อืม
โอ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
ก็จั่งสิใช้หลายหลังเนาะ
พวงพวงยาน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 
อืม ต้องไปใส่อยู่ลุ่มนะเอออยู่
นี่บ่น้ำได้เลย
เออ เออใส่แคมน้ำอะ ลงใส่แคมน้ำเลย
ได้บ่
<laughs> เออ
ยาน้ำดีดมือไปไหม
<laughs> สั่นลงเลย
จัดลงเลยสูตรคนใหม่อะไปได้อีกลังหนึ่งเด้อทั้งสองอัน
อืม ไปลองใส่กล้วยเนาะ
ลองใส่มะกล้วยดิ
อืม ลองใส่กล้วยลองดู
รถพยาดอนมาแล้วนะพวกมันบอก
เออ
โอ้พี่น้องพยาดอนมาแล้วจ้า
ที่สุดกล้วยเนาะ
ไปลองให้มันอย่าเลืองซื้อสอ่อนมาใส่ทั้งฝาคนละฝากับโซเดียม กับเบาปานเบาปานใส่ทั้งพูนพี่น้องคนละผาหวยกันเลยซื้ออ่อนใส่ทั้งผักนี่ อ้าบะบวงใส่มะกล้วย
ตั้งนี่
กล้วยแกะอยู่บ่
คุยกันเนาะ ชื่ออยู่บ่วะ
นี่เขาจะมาหาป่าจังนะพวก
เออ
แม่นบ่
เออ
เขาจะบ่เหยียบกับเฮาบ่
เดี๋ยวแล้วมันอยู่นี่เนาะ กล้วยกับบาทละ
ใส่มะกล้วยจ้ะ มื้อนี้คือหนาวแท้วะ
โอ้โห
ลมเย็นเย็น
มันใส่ละ
ยังมีพูดกันเลยนะ ได้บ่ปะ
อยู่บ่
คือกับเดี๋ยวเตอนะ
ยิ้ม
วิธีพิมพ์ไม่โยกหายแหละ
อ่ะ ด้วย
เดี๋ยวแต่เป็นว่าบ่เป็นว่า มาเอากับหาไปสองทางเรื่องไม้ไปบ่ คือบ่ไม้แบบนี้อย่าง อย่างเขาจะหัวมันเป็นหมองใส่กับเด้อ ก็อยากใส่ลายหลังอยู่ แต่บ่พวงให้ใส่สามหลังแล้วอีกหลังหนึ่งเด้อ บ่พวงให้ใส่สามหลังเดี๋ยวตัวยามตามกดต่อยต่อย พี่ตะปาพื้ ปาดใส่ไปใส่มา คำแล้วจ้าบางในร่มโวยโวยพี่น้องเอ้ยเนาะแท้ๆ บ่พวกใส่อันลังอัน หัวลังเดียว
อืม
มาสัวบ่จ๊ะ
ใส่อัน ว่า อารมณ์ยังค่ะ
อืม กบบ่ เออพวกเสียไปต้มเตี๋ยวต้มเตี๋ยมอยู่
เขียดกบ อืม
ล้างสุดท้ายจ้า เบ้าห่วงบ่อยนาบกับ
อืม
ใส่เลยค่ะบ่อยนาบกับ ล้างสุดท้ายพี่น้องให้สะอ่อนใส่ ปูเขาก็ยังเหรอ
ยังเหลืออีกเออ
ใส่จะอ่องปะเนาะ
อืม
พี่น้อง พอไม่ได้
อืม เออ
แล้วก็โรย สอนก็บ่เคยใส่สอนก็เคยใส่แหละ ต้องเอานี่ขึ้นก่อน ลืม
อันนี้มันออกแล้ว
บ่
ลงก่อนนะนะ
บ่ลงนี่คือ เบิ้ง
มันสิหางได้ปะเนี่ย <laughs> ตีหางได้เออ
นี่มือนี่มือ ที่มาแข็งเนี่ย
อืม
ครึ่งบ่แพ้ได้บ่เนี่ย ใช้ลายหรอก
พอแล้ว นักผ้ากระแตะมัน ใส่บ่มินก็ได้เออ
<laughs> อย่าเหม็นมือเลยเนี่ยนะ
อืม
เรียบร้อยไปเมื่อมันเนี่ย
ไปกลับบาดนี้
พี่น้องเด็กสอนใส่ล้างชุดท้ายแล้ว บัดแล้วเฮาจะเฮายามค่ำหรือยามเช้า
ดอมเช้า
ยามเช้าอ่ะ เดี๋ยวตอนเช้ามายามเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้กลับเที่ยงก่อนเด้อพอกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้อง